สวัสดีครับ ผมนายศิวกร เศษบุบผา สฟกหนึ่งทวีเลขที่ เก้า บี วันนี้ผมจะมาเขียนใบงานที่ สี่ นะครับ เรื่องการเขียนโปรแกรมควบคุมการกลับทางหมุนแบบทันทีนะครับผม หรือแบบ parking ครับ อันดับแรกนะครับผม ให้นำหน้าแท็ก เอ็น ซี มาใส่ครับผม เลือกเป็นสวิตช์ เอส เอส ศูนย์ ครับ ต่อด้วยหน้าแท็ก เอ็น โอ นะครับ เลือกเป็นสวิตช์ เอส เอส หนึ่ง ครับ ต่อมานะครับผมตามด้วย พี บี หนึ่ง ครับ จากนั้นจะเป็นในส่วนของ พี บี สาม นะครับ เลือกหน้าคำแท็ก เอ็น ซี มาใส่นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ พี บี ห้า นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ พี บี สอง เมื่อกดแล้วนะครับผม จะทำให้สายพานนะครับ เลื่อนไปทาง ทางขวานะครับ แล้วก็เราจะทำให้สายพานทำงานตลอดนะครับผม ให้ทำหน้าแท็ก เอ็น โอ มาใส่นะครับผม ต่อมานะครับผมในส่วนของ section ที่หนึ่งนะครับผม ก็จะนำแบบนี้เหมือนกันเลย copy มาได้เลยนะครับ กดวาง หลังจากนั้นนะครับผม ผมจะมาเปลี่ยนในส่วนของสวิตช์นะครับผมให้เป็น พี บี สอง แทน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนให้เป็น พี บี หนึ่ง เรียบร้อยนะครับผม conveyor นะครับผม จะเป็น left นะครับ ในส่วนของ section ที่สองนะครับผม เมื่อสายพานนะครับผมทำงานนะครับผม ไม่ว่าจะทางซ้ายหรือทางขวานะครับ ก็จะทำให้หลอด พี แอล หนึ่ง ติดด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับผม ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อวงจร พี แอล ซี ครับ
ต่อมานะครับผมจะเป็นส่วนของการต่อวงจร พี แอล ซี นะครับผม ในใบงานที่สี่ครับ เมื่อต่อวงจร พี แอล ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผม จะเป็นการโหลดโปรแกรมลงใน พี แอล ซี ครับ ในเมื่อต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วและโหลดโปรแกรมลง พี แอล ซี เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นการทดลองครับ บิดสวิตช์ เอ เอส ศูนย์ ไปตำแหน่ง manual บิดสวิตช์ เอ เอส หนึ่ง ไปตำแหน่ง on นะครับผม กดสวิตช์ พี บี หนึ่ง นะครับผม สายพานเลื่อนไปทางขวาตลอดเวลา กดสวิตช์ พี บี สอง สายพานเลื่อนไปทางซ้ายตลอดเวลานะครับ และเมื่อกดสวิตช์ พี บี สาม นะครับ จะทำให้สายพานหยุดทำงานครับ เมื่อบิดสวิตช์ เอ เอส ศูนย์ ไปตำแหน่ง auto บิดสวิตช์ เอ เอส หนึ่ง นะครับผม ไปตำแหน่ง off นะครับผม จะทำให้สายพานหยุดทำงานครับ และเมื่อกดสวิตช์ พี บี ห้า นะครับ จะทำให้สายพานหยุดทำงานครับ ในขณะที่สายพานทำงานนะครับผม หลอด พี แอล หนึ่ง จะติดติดด้วยนะครับผม และเมื่อสายพานหยุดทำงาน หลอด พี แอล หนึ่ง ก็จะดับนะครับผม ขอบคุณครับ